นี่เป็น
จริงๆพวกนี้มีพิษใช่ไหมครับ
นี่เป็นแมงมุมพิษนะครับนี่นี่ครับแมงมุมพิษ นี่ฮะกำลังไต่มา <laughs> นี่ครับแมงมุมนะครับนี่ฮะ แมงมุมตัวนี้จะมีพิษนะครับ แต่นี่ก็ถอนพิษออกไปแล้วนะครับ นะฮะ แมงมุม
รู้แล้ว ตัวมันสองสามวัน
ตัวจริงนะครับเนี่ย เนี่ยขยับได้นะครับตัวจริงของจริง
พันไหนจะดูแล้วพันพันไหนจะแรง
อย่าลืมซื้อไปเลี้ยงกันนะครับ สัตว์น่ารักแบบนี้ เอาไว้เลี้ยงดูเล่น
เป็นอย่างนี้
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนะครับไปแล้วครับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน